สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับผมและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ แปดร้อยยี่สิบเก้า กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมก็อย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผมไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับผมข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่านะครับผมเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับเปิดแบ่งปันนะครับพระบ้านเครื่องรางนะครับผมของสะสมราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมแล้วชอบใจนะครับผมรับชมแล้วถูกใจดูแล้วสนใจนะครับผมว่าอยากจะเช่านะครับผมพระรายการไหนนะครับก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมเบอร์โทรไลน์แอดนะครับผมเบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หกนะครับผมส่วน ไลน์แอดก็ แอท หนึ่ง เจ็ด สี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมหรือว่าจะใช้เบอร์โทรนะครับเพิ่มเพื่อนมาก็ได้นะครับพี่ๆก็สำหรับกติกานะครับผมของทางช่องนะครับก็ง่ายๆเหมือนเดิมนะครับผมในทุกๆ อี พี นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจดูให้สนใจนะครับว่าอยากจะเช่านะครับพระรายการไหนนะครับผมหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมใน อี พี นี้ก็จะเรียงตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งนะครับผมตรงด้านบนนี้นะครับผมไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผมคือหมายเลขที่ยี่สิบสามตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่นะครับผมจดเป็นหมายเลขที่ถูกใจเรียบร้อยนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับผมตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข อี พี นะครับเขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์นะครับผมมาบอกผมหรือว่าจะโทรนะครับผมมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็บอกผมได้เลยนะครับผมว่าสนใจนะครับอยากจะเช่านะครับผมพระเครื่องนะครับหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน อี พี ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่เบอร์โทรของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะจะส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมก็จะส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์นะครับผมที่ได้เช่าบูชาไปก็สวยตรงตามในวิดีโอนี้ทุกองค์ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผม ขออนุญาตนะครับผมซูมกล้องเข้าไปนะครับแล้วก็จะเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขหนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่อันนี้ผมเอาเป็นใบใหญ่แบบนี้ให้ดูก่อนนะครับเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับพี่หมายเลขนี้นะครับรายการนี้นะครับผมได้ท่านได้เช่าไปแล้วก็จะได้รับพร้อมกับใบเลยนะครับผมที่ผมได้มาเลยนะครับสำหรับหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมองค์นี้ขออนุญาตปล่อยแบ่งปันให้นะครับผมในราคาหกร้อยบาทนะครับพี่สำหรับหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ขออนุญาตลงกล้องให้ดูให้ชมกันนะครับผมสำหรับพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่หมายเลขหนึ่งนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ นี่นะครับผมหกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้นะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับ รายการที่หนึ่งนะครับผมท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนก็ได้นะครับพี่ๆถัดมานะครับผมรายการหมายเลขสองครับรายการนี้จะเป็นพระอ่าพุทธพระพุทธชินราชนะครับผมพิมพ์อินโดจีนนะครับพี่รายการหมายเลขนี้นะครับเป็นเนื้อโลหะผสมนะครับ อ่าอันนี้ออกวัดสุทัศน์นะครับพี่หมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับปล่อยแบ่งปันให้นะครับผมในราคาหกร้อยบาทเหมือนกันนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สองใน อี พี นี้นะครับผมสำหรับพระพุทธชินราชหมายเลขนี้นะครับ หกร้อยบาทนะครับผมหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆ ลองดูลองชมผิวกันดูได้นะครับผมสภาพผิวองค์พระนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับรายการที่สองนะครับพี่ๆ หากอยากชมรูปภาพเพิ่มนะครับผมก็สอบถามมาได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับผมสามารถโทรเข้ามาพูดคุยนะครับผมหรือว่าทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับพี่ๆถัดมานะครับผมรายการที่สามครับรายการนี้จะเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อสดหลวงพ่อสุดนะครับผมวัดกาหลงนะครับพี่รายการหมายเลขนี้นะครับผมปล่อยแบ่งปันให้ในราคาสามร้อยบาทนะครับผมสำหรับล็อกเก็ตหลวงพ่อสุดนะครับผมวัดกาหลงนะครับ นี่นะครับพี่ๆสามร้อยบาทนะครับผมสามร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผม เท่านั้นเลยนะครับพี่ๆเป็นล็อกเก็ตเปลือยแบบนี้นะครับผมเลี่ยมจับขอบนะครับผมหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันนี้นะครับพี่ๆนี่นะครับ เปิดให้ในราคานะครับผมสามร้อยบาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเที่ยงนะครับพี่ๆหลวงพ่อเที่ยงนะครับ บ้านมีดีนะครับพี่หลวงพ่อเที่ยงองค์นี้นะครับผมปีสองห้าหกสามนะครับองค์นี้ขออนุญาตปล่อยให้ในราคานะครับสามร้อยบาทนะครับ สามร้อยบาทนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อเที่ยงองค์นี้นะครับผมรายการที่สี่นะครับพี่ๆสามร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับอันนี้น่าจะเป็น รุ่นหลักนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้นะครับ หลวงพ่อเที่ยงรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้สามร้อยนะครับผม รุ่นบ้านมีดีนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ครบหนึ่งร้อยแปดปีนะครับผมหมายเลขที่สี่นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นเครื่องรางนะครับพี่อันนี้เหมือนจะเป็นเขาแกะนะครับผมนี่นะครับเขาแกะสลักนะครับพี่นี่นะครับเป็นเสือแบบนี้นะครับผมเป็นเครื่องรางนะครับรายการนี้นะครับผมมีรอยจานรอบแบบนี้เลยนะครับผมผมไม่ทราบเกจิคณาจารย์นะครับพี่ นี่นะครับสำหรับรายการนี้ปล่อยให้ในราคาผมเอา เอาห้าร้อยแล้วกันนะครับผมท่านใดสนใจเปิดให้ในราคานะครับ ห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับเครื่องรางนะครับผมนี่นะครับตัวใหญ่แบบนี้เลยนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้นะครับผมห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายรูปภาพไว้ให้นะครับผมท่านใดอยากชมตรงไหนเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับถัดมานะครับผมรายการที่หกครับอันนี้จะเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อพัดนะครับผมปุญญากาโมนะครับเป็นรุ่นมหามงคลหนึ่งหกแปดรุ่นที่สองนะครับ นี่นะครับเป็นเนื้อลงยานะครับพี่หมายเลขนี้นะครับผมรายการที่หกองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับปล่อยแบ่งปันให้นะครับผมในราคานะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับ เหรียญหลวงพ่อพัดนะครับผมหมายเลขนี้นะครับสี่ร้อยบาทนะครับผมลงยาสวยเลยนะครับพี่ผิวนี้นะครับผมหลวงพ่อพัดปุญญากาโมนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อทองแดงลงยานะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับต่อโค้ดหมายเลขนะครับผมแปดแปดสองนะครับ มหามงคลหนึ่งหกแปดนะครับผมรุ่นที่สองนะครับพี่ นี่นะครับ ผิวสวยมากนะครับพี่ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมองค์นี้นะครับเปิดแบ่งปันให้นะครับผมในราคาสี่ร้อยนะครับ หากชอบใจก็พูดคุยราคากันได้นะครับผมถัดมาครับผมรายการที่เจ็ดนะครับอันนี้ก็เป็นหลวงพ่อพัดเหมือนกันนะครับพี่บ้านนี้ชอบสะสมหลวงพ่อพัดนะครับเป็นเหรียญนะครับผมนี่นะครับที่ระลึกฉลองอายุนะครับผมนี่นะครับ เอ่ออมตะพัดปฏิหารนะครับพี่นี่นะครับรายการนี้นะครับผมเป็นเหรียญลงยาเหมือนกันนะครับหมายเลขเจ็ดนะครับพี่องค์นี้นะครับผมขออนุญาตปล่อยแบ่งปันให้นะครับผมในราคานะครับผมสำหรับหลวงพ่อพัดองค์นี้นะครับผมนี่นะครับ หลวงพ่อพัดองค์นี้ก็ลงยาผิวสวยเลยนะครับเอาสี่ร้อยเหมือนกันนะครับหากสนใจคู่กันนะครับผมเดี๋ยวผมมีราคาพิเศษให้นะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับพี่ๆชอบองค์ไหนนะครับผมสนใจองค์ไหนก็อย่าลืมนะครับเบอร์โทรไลน์แอดได้ขึ้นไว้ให้ตลอดทั้งวิดีโอแล้วนะครับพี่ๆจะขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนก็ได้นะครับผมหากยังไม่โดนใจก็ไม่เป็นไรนะครับผม หมายเลขนี้สี่ร้อยนะครับพี่ๆถัดมาครับผมรายการที่แปดครับเป็นเหรียญนะครับผม อันนี้เป็นหลวงปู่ศรีนะครับพี่หลวงปู่ศรีนะครับ รุ่นพิเศษนะครับผมองค์นี้นะครับผมสี่ร้อยเหมือนกันนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงปู่ศรีหมายเลขนี้นะครับผมเป็นเนื้อน่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับผมองค์นี้นะครับ มีรอยจานด้วยนะครับผมสี่ร้อยนะครับพี่หมายเลขนี้นะครับ หลวงปู่ศรีนะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม ปีสองห้าหนึ่งแปดนะครับ ด้านหลังจะเป็นโค้ดพญาเป็นยันพญานาคนะครับพี่ ถัดมาครับผมรายการที่เก้านะครับพี่องค์นี้ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยนะครับผมวัดดอนไร่นะครับผมองค์นี้นะครับสี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับ เหรียญเสมาหลวงพ่อมุ้ยนะครับ เนื้อเก่าแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ สี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับผมหลวงพ่อมุ้ยนะครับ วัดดอนไร่นะครับปีสองห้าหนึ่งสองนะครับพี่เป็นเหรียญเสมานะครับ ถัดมานะครับผมอันนี้เป็นนาฬิกานะครับพี่ที่ผมได้มาแบบนี้นะครับอันนี้ปล่อยแบ่งปันให้เอา ในราคานะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมได้มาก็สภาพนี้เลยนะครับพี่ก็อันนี้เหมือนว่าสามารถดึงตรงนี้ออกแล้วก็จะเวลาก็จะเดินนะครับผมท่านใดชอบนะครับผม นาฬิกาแบบนี้นะครับผมก็สอบถามมาได้นะครับอันนี้ผมให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับพี่หมายเลขนี้นะครับหากสนใจก็สอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมเป็นตลับนาฬิกาแบบนี้นะครับผมพูดคุยกันได้นะครับผมหมายเลขที่สิบนะครับหากอยากดูรูปภาพเพิ่มก็เบอร์โทรไลน์แอดเลยนะครับผมสอบถามมากันได้นะครับพี่ไม่ต้องเกรงใจนะครับถัดมานะครับผมรายการที่สิบเอ็ดแล้วนะครับพี่อันนี้จะเป็นเหรียญพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับผมเหรียญพระอาจารย์มั่นนะครับผมอยู่ในเลี่ยมสวยแบบนี้เลยนะครับองค์นี้นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับ เหรียญพระอาจารย์มั่นหมายเลขที่สิบเอ็ดนะครับผมใน อี พี นี้นะครับสี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตรายการที่สิบเอ็ดนะครับผมใน อี พี นี้นะครับพี่ๆนี่นะครับปีนะครับผมสองสี่หนึ่งสี่ถึงปีสองห้าหนึ่งสี่นะครับ นี่นะครับผม ชนมายุครบหนึ่งร้อยปีนะครับผมพระอาจารย์มั่นนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นเหรียญหลวงปู่ศรีนะครับพี่องค์นี้สามร้อยบาทนะครับผมปู่ศรีรุ่นอายุยืนปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับผมสามร้อยบาทนะครับ หลวงปู่ศรีนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ สามร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆเป็นรุ่นอายุยืนนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆหากกล้องสั่นอย่างไรต้องขออภัยกันด้วยนะครับผม นี่นะครับปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับวัดเขาถ้ำบุญนาคนะครับผมองค์นี้นะครับ สามร้อยบาทนะครับผมสำหรับเหรียญปู่ศรีหมายเลขที่สิบสองนะครับถัดมานะครับผมเป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับผมองค์นี้นะครับผมเปิดให้นะครับผมในราคานะครับองค์นี้เอาสามร้อยบาทนะครับผมสำหรับหลวงพ่อแก้วพิมพ์ใหญ่นะครับผมหลังแบบนะครับ สามร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับนะครับผมพระปิดตานะครับผมหลวงพ่อแก้วนะครับรายการหมายเลขที่สิบสามนะครับผมใน อี พี นี้นะครับสามร้อยบาทนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ดูวัดสาแกนะครับพี่องค์นี้นะครับผมล็อกเก็ตนี้นะครับเอาสามร้อยบาทนะครับผมสำหรับล็อกเก็ตหลวงปู่ดูนะครับสามร้อยบาทนะครับผมหลวงปู่ดูวัดสาแกด้านหลังจะเป็นฝังตะกรุดนะครับผมสามดอกนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เป็นผ้าจีวรนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นพระฉลองพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะครับผมองค์นี้สี่ร้อยบาทนะครับพี่สำหรับพระฉลองพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะครับผมรายการที่สิบห้านะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมเอา สี่ร้อยบาทนะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมผิวเก่าๆเดิมๆนะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่สี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมถัดมานะครับผมเป็นเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมนะครับองค์นี้เอาห้าร้อยบาทนะครับพี่โชคดีหลังหนูนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ เป็นเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมเขมโกลนะครับพี่ๆ ดูให้ชอบใจชมให้ถูกใจกันได้นะครับ สวยตรงตามในวิดีโอทุกองค์ทุกรายการเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ หากอยากชมรูปภาพเพิ่มก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับองค์นี้ห้าร้อยบาทนะครับถัดมานะครับผมอันนี้จะเป็นสร้อยนะครับพี่ สร้อยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมจะเป็นกวนอูนะครับพี่เนี่ยนะครับด้านหลังจะเป็นสมเด็จโตนะครับผมแล้วก็พลอยแบบนี้นะครับสำหรับรายการนี้เอาสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมหมายเลขที่สิบเจ็ดนะครับผมสร้อยรายการนี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผมเป็นสร้อยกวนอูนะครับผมด้านหลังเป็นสมเด็จโตนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับหากอยากชมรูปภาพแบบชัดๆก็สอบถามมาได้นะครับพี่ๆนี่นะครับเป็นตรงนี้ก็จะเป็นเม็ดประคำแบบนี้นะครับผมความยาวก็ประมาณสามสิบเซนติเมตรนะครับพี่ๆอาจจะยาวกว่านั้นนิดนึงนะครับถัดมาครับผมเป็นเหรียญนะครับหลวงปู่ไข่นะครับผมอยู่ในเลี่ยมสามห่วงนะครับผมองค์นี้นะครับเอาสี่ร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆสำหรับ เหรียญหลวงปู่ไข่เลี่ยมสามห่วงนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ด้านหลังจะมีรอยจานแบบนี้นะครับพี่ สวยงดงามเลยนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับพี่หมายเลขนี้นะครับผมรายการที่สิบเก้านะครับ องค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคาสี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับพี่หมายเลขที่สิบเก้านะครับ สี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ รายการนี้นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับ นี่นะครับผมหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติการามนะครับ เป็นเหรียญนะครับพี่ที่อยู่ในเลี่ยมสวยมากนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ถัดมานะครับผมวันนี้จะเป็น นี่นะครับเป็นพระนะครับพี่ๆนี่นะครับองค์นี้นะครับผมจำไม่แน่ใจนะครับผมว่า อยู่ที่ไหนนะครับนี่นะครับหลวงพ่อธรรมจักรนะครับพี่น่าจะเป็นหลวงพ่อธรรมจักรนะครับรายการนี้เอาสามร้อยบาทนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบนะครับ สามร้อยบาทนะครับพี่องค์นี้เลยนะครับผมนี่นะครับ ลองดูผิวกันดูได้นะครับพี่สามร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ หลวงพ่อธรรมจักรนะครับพี่ หมายเลขที่ยี่สิบนะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับพี่รายการหมายเลขนี้ก็จะเป็นนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับผมนี่นะครับ นั่งฐานบัวนะครับพี่หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดองค์นี้นะครับผมเอาสี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับหลวงปู่ทวดเนื้อเปียกทองนะครับผมนั่งฐานบัวนะครับใต้ฐานลายเซ็นนะครับพี่องค์นี้นะครับสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผม เท่านั้นเลยนะครับพี่สี่ร้อยบาทนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผิวสวยมากนะครับพี่ๆสำหรับหลวงพ่อทวดนะครับผมใต้ฐานลายเซ็นนะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่ ยี่สิบสอง นะครับอันนี้ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดเหมือนกันนะครับเป็นรายการรองสุดท้ายใน อี พี นี้นะครับอันนี้จะเป็นตอกเฉลิมพลตรงนี้นะครับองค์นี้ก็สี่ร้อยบาทนะครับถ้าหากสนใจคู่กันนะครับผมสององค์ก็มีราคาพิเศษให้นะครับผมก็สามารถสอบถามมาพูดคุยกันได้นะครับพี่ๆนี่นะครับ ตอกเฉลิมพลตรงนี้นะครับผมสำหรับหลวงปู่ทวดรายการหมายเลขที่ ยี่สิบสอง นะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่สำหรับองค์นี้นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับ ถัดมานะครับผมรายการหมายเลขสุดท้ายใน อี พี นี้แล้วนะครับก็จะเป็นเครื่องรางนะครับพี่หมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่ยี่สิบสามนะครับนี่นะครับ มาพร้อมซองผ้าเก่าแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องรางนะครับพี่เดี๋ยวผมจะดึงออกมาให้ดูนะครับเป็นคล้ายปากกานะครับแต่ด้านในนะครับผมสามารถหมุนได้นะครับพี่แล้วก็ดึงออกมานะครับ นี่นะครับผมจะเป็น ปากกาหมอนะครับผมที่อยู่ในปากกาอีกทีหนึ่งนะครับพี่เก่าแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับลงกล้องให้ดูที่ ตัวของด้านในนะครับพี่ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะ เก่าๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ รายการหมายเลขนี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมเอาห้าร้อยห้าสิบนะครับผมสำหรับเครื่องรางนะครับผมรายการที่ยี่สิบสามนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ห้าร้อยห้าสิบ บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่สำหรับปากกาหมอด้ามนี้นะครับผมนี่นะครับท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมเดี๋ยวผมถ่ายรูปภาพเพิ่มเติมไว้ให้นะครับพี่ ก็สำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมหรือว่ากดปุ่มติดตามนะครับผมก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแลชอบใจดูแลถูกใจดูแลสนใจนะครับผมอยากจะเช่านะครับพระรายการไหนก็สามารถสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมเบอร์โทรไลน์แอดได้ขึ้นไว้ให้ตลอดทั้งคลิปวิดีโอเลยนะครับพี่ๆสามารถขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้ทุกองค์ทุกรายการอย่างแน่นอนนะครับพระทุกองค์ก็สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกองค์ทุกรายการเลยนะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มแต่อย่างใดนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมกระผมนะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ